สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวย มืดฝน ข้าวเช้าข้าวสวยข้าวงาย พี่น้องเอ้ย ป่นปลา เค็งตำถั่ว
อ่ะโทรศัพท์ก่อนนี่ลูกอ่ะ
ตบ
สิหมุนนะว่าแม่
นักเรียนกันมาสามคนมื้อนี้จะได้เรียนบ่เนาะ
เอาลูกเอาลูก นะ ห้องพอแล้วเนี่ยนี่มัน
จัดการเราเรื่อยๆเปิดจิบข้าว สบายดีป้าโอ้เลยเลยเลย
มาพี่มาพี่มาพี่
กินก่อนไหม
เออมาพี่มาพี่มาพี่
อ่าอ่า
มาพี่ลูกมาพี่
เดี๋ยวซาตาคลิปด้วยฮะ
มาทายอยู่พี่มาทายอยู่พี่
น้ำน้ำน้ำ
เออมาทายอยู่พี่มาพี่
เออมันจะกินปลามันจะกินปลา
เออปลาปลาปลาพอพาไปปะ
ปลาปลาปลา
มามา
สิกินปลาบ่
ปลา
เออให้แม่เอาให้ให้แม่เอาให้
มากินปลาเร็ว
ปลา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 
ปลาตัวละ
มันตายหมดแล้วใช่ไหมพี่ล็อก
อืมชอบมันถึงว่า แล้วร้านขาดอ่ะ
ไปฟังอีกแต่ละเพลง ไปเปิดฟังทีเดียวละกัน
เอาไม่กินข้าวเหรอ
ไม่มีใครกิน
อามาฮะ
มันหอมว่ะ
น้องเทสมา
กินกินเลย
ไม่จะกินนี่เพื่อนห้ามมาชนยางกินอะไรกันไปตัดตัดไม้ตัดต่อกิน
อืมบไดเวียก
อย่างเงี้ย
เอาเอาเอา
นี่เลย ของแท้
เอา
กบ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 
กบย่างโอ้ยอยากกินตำหมักถั่วว่ะ ทำไมพานี้มีปีปลาข้อแล้ววะ
เขาปิ้งเองเขา
ผักกาดพี่น้องจ้า
ทำไมไม่มีใครมาซื้อหมวกเลยวะ
ไปไปลุงก่อน อืม กิน
ปลาคอใหญ่
ปลากระป๋องไม่ได้นะ
ได้
กินไม่นานแล้วเสียใจกันเลย
โอ้ อ่าอ่ามาเยอะ อ้าว
ปลาไม่กิน
ที่สุกอร่อยมาก
กินเป็นใช่ไหม
มือ
แล้วกินก่อน เธอกินทีหลัง เผาปลาไว้ให้น้องด้วยนะคะ
เออเซฟสิแม่นะสู
กินปลากระป๋องน้องเองนะพี่แก้ม
อ่า
มันพาลูกมันลงมาบอก
ครับ
ใครแม่นะ
เนี่ย กินกบบ่
แก้มมันโมแมนเบิร์ดบอกขนมน่ะ
จะเหลือเหรอ กินทั้งวัน
แบบหน่อยตัวนึงกิโล
ครับ
อ่ามันอยาก
มันเห็นลายกินลายเนาะ
วันนี้กินหรือยังนี่พี่แก้ม ขนมอ่ะเออ สั่งก็คือสั่ง
ไม่กินแล้วกบลูก
พูดอะไรให้ฟัง
บ่อยากกิน
ถ้าอยากมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ งั้นปิดตายเลยนะบอกไว้ก่อนไม่ได้ขู่ด้วย
ใครกินหมดก่อนก็อดเท่านั้นแหละ
โอ้แต่แล้วมันจะลำบากน้องน้ำเลยสิ
ไม่ได้กูแค่พูดเฉย
เดี๋ยวกลับไปเนี่ยมันสีโอ๊ตนะเต้มันเคยกินเหรอ
อ่ะ กลับไปแล้วยายไม่มีเงินให้ซื้อเราทำไงล่ะบ้านนี้ จะให้แม่หนึ่งเองเลี้ยงบ่
อย่าเลย
ตัวมันยังมันจะไม่รอดอยู่แล้วแม่หนึ่งเองน่ะ
แซ่บไหมข้าวจอยจำโถเนี่ย
กินอะไรต้องประหยัดประหยัดมี กินคมกินข้าวก่อน <coughs> ไม่ใช่ว่ามีทั้งวันกินทั้งวัน น้องน้ำยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
เมื่อวานหนูกินข้าวก่อนก็ซื้อขนม
จ้ะกินข้าวก่อนลูก
กินข้าวกินข้าวก่อน
หาที่ไหนได้เน็ตแม่ก็เติมให้
โอ้
เอาดู
มีคนลาวกินข้าวเหนียวมั้ย
ตามหมักถั่วกินโลดเออ
อืม
ตามหมักถั่วหมักเธอน่ะก็จำไปโลดมันจะขาดสารอาหาร
จำแล้ว อืมกบ
กินมันครบห้าหมู่ไปเลย
กบหน่อยก็กินอยู่
กินโลดพี่แก้ม กบเกิบมา
อืมแหนมเนี่ย
แกงหน่อยบางเช่นมันคือหมากใช้กบหน่อย
ไปกินเลยแหนมน่ะ
กลับไปจะได้รู้
เห็นเจียดกบน้อยกบน้อย
เออแล้วค่อยกินง่ายๆไทยน่ะ
เดี๋ยวมาคามนี่แหละ ประมาณสามปีตอนนั้น
ยากกว่า
เพิ่นเห็นเกียดเพิ่นอยากกบน้อย
นี่
สาวเทน
เห็นว่าบักอ้วนมาอยู่นี่ได้กินดี
ใช่ว่า
ฮะ
ในทีมอุ่นผัดกะเพราบนอุ่นใช่ปะ
ทำอะไรประท้วงเขา
เออในผัดกะเพรา
ผมเลี้ยงเขา
ไม่ได้อุ่นจ้ะ
ไม่เห็น หมดแล้วบอก
ยังเหลือขอใส่ตู้เย็นไว้
ฮะจะเรียน
อือเอามากินรอบไม่ต้องอุ่น อืม
แจ้งไปดิ
อืม เป็นแต่เว้นเด้อ
เทียบเลยนี่กับข้าวผมนี่
อืม
เทียบ
กินไปเลย
แกงโป๊กเลยได้ของแซ่บเลยเนี่ย
อีจอยกินไว้ให้ผัดกะเพรากบเฮ้ย
ไม่ได้อุ่นอีกหาก
อืมมีบ่
เอออันนี้แล้วเพื่อน
อยากได้บูเดี๋ยวขอตู้เย็นกิน
กลับไปก็เพื่อนจะได้ถามว่าแกมึงไปเที่ยวลาวมึงได้กินอะไรบ้างวะ
เขาพูดว่า
เออ ก็บอกเพื่อนว่ากบกูก็กินเป็น เออแกงหน่อไม้ตำบักหุง กินเป็นทุกอย่างไปลาวกูไม่เลือกจะได้บอกเพื่อนแบบนี้ไง ไม่ใช่เดี๋ยวเพื่อนถามแกมึงไปถันลาวมึงได้กินอะไรบ้างวะ
ไก่ทอด
ไข่ทอดหมูทอดมันก็เหมือนอยู่ไทยเหมือนเดิมอ่ะ
อืม ทำไมมันเหี่ยตลอดเลย
นี่ทำอะไร
ไปอยู่วัดน่ะ เวลาบิณฑบาตน่ะเหลือแต่ญาติโยมนะบอกไว้ก่อน หลวงตาไม่ให้เลือกนะ
เป็นมันจอยเป็น
เดี๋ยวจบป หกก็ยังเหนียงจะเอาเข้าวัดแล้ว
อ่าคุณได้ไงอยู่กับหลวงตา
บวชเรียนเอา อืม
ไม่ไหว
อยู่หลวงตาเนาะ
พี่เหนียวบอกว่าหลวงตาจองให้กันแล้ว
อืม
อืม
กับพี่เจน
หลวงตาเลี้ยงเด็กวัดน่ะและดีกันทุกคนแหละ
เจนด้วย
เจ๊เทนก็บวชชี
ไม่
เจเทนก็ไปบวชชี
ไม่
นอนกับพี่เนน
ไม่
มันโหลดนะ
ส่วนน้องน้ำก็จะเป็นอะไร
เทนไม่คุ้มหรอก
แนนซี่น้องน้ำ
เทนไปเทนไปหมดค่าวัดแค่นั้นแหละ กินจุเกินไป
บิณฑบาตไม่พออีกใช่ไหม
อืมบาทหนึ่งกินพอป่ะ
หนึ่งสอง
วันละบาท
เป็นกรรมของหลวงพ่อแหละ
อืม
เราก็เหมือนแบบครั้งไม่ได้กิน
นี่กินแม่กบหน่อยนี่
อันนี้ได้วัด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 ปะไตเวทน่ะ เราเด็กวัดมาเลี้ยงอะไรดีกันคู่คน
นุ่ม
เดี๋ยวว่างนมปะ
เขาเฮียนจบอ่ะเฮียนจบแล้วเขาก็ไปมีลูกมีเมียแล้วแล้วแต่แล้วส่งเฮียนจบแล้ว
หลวงตาส่งให้เรียนทุกคน
อืม
แต่ใครจะ
บอกเขาเจ้ามีอันโรงเรียนแบบอันเรียน
เน้น
โรงเรียนวัดต่างหากเรียนของพระนะ
เอาเหรอ
ครับต่างหาก
เขาก็มีรถมาหาบอยู่หน้าวัด
งั้นก็ส่งเทนเข้าไปสิ
แล้วแต่ จนจบมันถ้าเออว่าเราจะเรียนทำเอกทำโทก็แล้วแต่เราจะเอาแบบมหาก็แล้วแต่
อืม
ได้
หาสามประโยคสี่ประโยคห้าประโยคหกเก้าประโยค
นั่นแหละ
ตอนเช้าสันสันจังหันเสร็จก็มีรถมารับหน้าโรงเรียนหน้าวัด
แล้วแต่เราจะไปสอบธรรมะเรียนสอบอะไร เรียนธรรมบอก
ไปวะ
เราจะขั้นไหนขั้นไหนแล้วแต่เราใช่แล้ว
เรียนทำ
มันก็ดีแหละเนาะ
แต่จะ จบมาก็ได้ดีไม่ได้เป็นเจ้าวาดเลย
เฮียนกันจะพอแล้วก็จ้างเฮียน
อืม
เรียน
เลื่อนขั้น
จ้างให้เฮียนแม่สิว่าเฮียนเฮาเสียเงินเอง
ทำ
เงินเดือนเราก็ให้หลวงตา
อืม
ให้วันละสามร้อยไม่ใช่บ่ลุง
นี่มันเท่าไหร่
ไปโรงเรียนน่ะ แล้วก็ที่เหลือเราก็เก็บไปว่ะ
รถ รถรับส่งฟรี
อืม
ใช่ไหมรถคนพระคนเนรอ่ะ
โอ้ทำไมดีจัง
อ้าวรถรับส่งฟรีนะ
ใจก็อยากไปบวชอีก
อืม
เลย
หนูเถาแล้วค่ะ
สาวเอ้ยสาวอายสนใจผ่านหลวงตา
ได้เราผ่านไปเรียนทำมาอย่างนี้แล้วก็ฝึกนั่นใหม่มันก็ได้ไวกว่า
อืม
ยังนี้ได้เป็นเจ้าคณะ
นม
อืมนม
อีกต่างหาก
จิ๋วๆเอามา
แล้วออกมาก็ต้องไปเรียนประโยคเลยค่ะ
อืมอืมอืม
น้องน้ำก็จะเป็นอะไรนักกีฬา
ถ้าไปรับจ็อบไปสอน
เป็นโทจังเลยค่ะเป็นโบ
หนังสือสอนทำเด็กนักเรียนก็ ได้เยอะอีก
มีผักบ่
ได้ต่างหากนะ
ตอนนี้แล้วก็
ถ้ากลัวเขาให้ไปไปสอนนักเรียน
ตอนนี้แล้วก็มีอันเน่นั่น
สอนธรรมะอ่ะ
บวชเรียนกันบอก
เน้นฟิล์มเด้ลูกเขาอีผู้หั่นน่ะ
สองชั่วโมงสามชั่วโมงก็แล้วแต่เขาให้เงินเรา
โอ้ อ่านตัวเลยวะ
มันจบม หกเองใช่ไหมลุง
อืม
เรียนฟิล์มอ่ะมันเรียนเก่งด้วย เป็นเจ้าเดี๋ยวก็ได้เป็นเจ้าคณะนั่นนะคะ ออกงานบ่อยจน แกมก็เหมือนกันแหละยายไม่มีเงินส่งเรียนก็ไปเรียนที่วัด
ยำ
ตั้งใจเรียน
อย่าแล้ว
ไม่เก่งเหมือนมหาแดง
อืม
โตมาจะได้มี
เลย
อืม
งานมีการทำไม่ต้องลำบาก
เหมือนมหาแดงอ่ะ
อืม
แต่อย่าทำเหมือนมหาแดงนะ
อ่า
แต่จะทำเหมือนมหาเทพนะ
คือเรื่องจริงนะทุกคน
อืมเอาเอาทุกอย่าง
จะทำเหมือนมหาเทพนะ
หนูไม่ได้เรียนมหาหนูไม่ได้เป็นมหา
อ่า ได้เป็นพระมหาแล้วเนี่ย นี่เนื้อมัน น่องมันอ่ะ
อย่าไปทำเหมือนเจ๊เอื้อยนะ
อ่า
บวชไปบวชมา
อาผัว
นึกอยากได้ผัวค่ะ
มาบวชไปมาอยากเบียดแล้วบอก
สึกออกทันทีเลย
บทจะเหนื่อยแล้วค่ะ
อ๋อ เรียนโลกภายนอกบ้างวะ
เรียนโลกภายนอกอะ
อืม
อยู่แต่ภายในมากเกินไปไม่ดี
อืมนุ่ม
นั่งที่เซเว่นได้ตอนบวช
เหรอ แน่นอนเพ่งหนังสือมากเกินไปป่ะ
พระที่บวชด้วยกันก็ออกหมดแล้ว
แว่นตา
อ๋อ
จะเข้าไปอยู่กับใคร
เอาก็ออกตามงี้ป่ะ เป็นชุดมันเป็นเซตเลย
อยู่ไปอยู่มาก็ได้ผัวค่ะ
อืม
ก็ย่อมัน ไอ้ที่เขาไปไหวเข้าที่เขาไปกราบอยู่วันพูดอะไรใหญ่ในเมียนะ เอ้า
เออรู้แหละ
มาตัวเองทำไม
จริง จ้า
เชอ
เยอะกันอยู่เบิด
อ้าว
ไว้หน่อยสิกิน
ท่านได้เมียเมีย มีไหน
มากินจนเที่ยง
ฮะ
เมียมีสี่ไป
อืม ปลากระป๋องที่คุณป้าซื้อให้วันก่อนน่ะน้องเทนน้องแก้มเขาเอาคนละสองกระป๋องเอ้ยเอ้ย น้องเทนเนี่ยจะได้ไข่ไปแล้วไปมือนะ
อืม มันชอบแล้ว
อืม
ปลากระป๋องเงาแพ็คหนึ่ง
ถูก ก็เริ่มแม่ก็เลยว่าโอ้บ่ดีบ่ได้ขนมกินว่ะ เออน้องแคทสิไปใส่ต่อในเสียงรถออกนะ
อืม
ลาเลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบคุณทุกเมนทุกกำลังใจพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ว่าอยู่
สวัสดีครับ
ไปเลย
แต่เอาน้ำมากินนะแทน